สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง The Mask Angel Tarot หรือหน้ากากนางฟ้ากับไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ เราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของวันใดนะคะ ที่พอจะมีโชคลาภกันบ้าง จะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะคะ ในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ สาธุขอไพ่พลังงานบวกจงเกิดกับท่านทั้ง 7 วันด้วยเถอะสาธุค่ะ เราจะเปิดไพ่3ใบนะคะ ในแต่ละวัน เราจะเริ่มจากวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์นะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์นะคะ จันทร์ ประทานโทษกับอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ นี่คือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาดูกันว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคมีลาภไหมคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ มีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นมรดกค่ะ เหมือนเป็นทุกขลาภนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ อาจจะได้รับ เป็นมรดกอะค่ะ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกก็คือมีความ ไม่พึงพอใจเหมือนกันที่จะรับไหมอะไรเงี้ย ก็คือจะอาจจะเป็นแบบทุกขลาภอย่างที่บอกอะค่ะ นะคะ ต่อไปวันจันทร์ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่ก็คือ ไม่มีโชคไม่มีลาภเหมือนกันนะคะ วันจันทร์ วันอังคารนะคะ วันอังคารก็ จะเป็นประมาณว่าได้ของขวัญของฝากนะคะ ก็ไม่มีโชคไม่มีลาภเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีของขวัญของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ จากคนรักหรือคนที่รู้จักนะคะ วันพุธ วันพุธนี่มีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานอะไรก็อาจจะแบบมีข่าวดีเรื่องบุตรธิดานะคะ ท่านที่เกิดวันพุธอาจจะมีแบบ แต่งงานกันมาแล้วรอ ตัวน้อยอยู่ก็คือช่วงนี้อาจจะมี ดวงมีเกณฑ์นะคะ ว่าท่านจะ มีบุตรมีธิดานะคะ วันพุธเนาะ วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสก็เกี่ยวกับเรื่องการงาน แล้วก็ปรารถนา งานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะสำเร็จนะคะ ดังปรารถนาแต่ก็ไม่ได้มีโชคเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ วันศุกร์ ก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าช่วงของวันศุกร์เนี่ยจะเหมือนกับว่าท่านเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ คือมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านจุด ที่ท่านเผชิญอยู่ตอนนี้ ถ้ามันเป็นช่วงที่ระทมทุกข์หรือว่าแย่มากๆเนี่ย วงล้อแห่งโชคชะตาได้มาถึงท่านแล้วนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าเนี่ยท่านต้องเดินออกเดินหันหลังให้สิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเจอสิ่งใหม่นะคะ เพราะว่าความยุติธรรมรอท่านอยู่คือ ตอนนี้ท่านเหมือนกับท่านต้องการความยุติธรรมนะคะสำหรับท่านก็ไม่มีโชคมีลาภเหมือนกัน แต่ว่า ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ในก็คือเหมือนกับท่านต้องเดินออกจากที่เดิมๆนะคะ เพื่อที่จะไปแสวงหาสิ่งที่ท่านต้องการนะคะ หมายถึงความยุติธรรม ต่อมาวันเสาร์นะคะ มันแปลกมากเลยนะคะ คือแบบว่าไม่มีไพ่การเงินขึ้นมาเลยสักวัน แต่อันนี้ก็คือ Queen of Cup ขึ้นมาก็คือเหมือนสิ่งที่ท่านปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่อง ถ้าเกิดท่านที่อยู่ในแวดวงของ นักธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นประสบผลสำเร็จนะคะ ในของท่านที่เกิดวันเสาร์ก็คือเหมือนกับท่านเป็นคนที่ มีความ ติดถ้าเป็นติดต่อเกี่ยวกับเรื่องค้าขายต่างประเทศ กับคนต่างชาติต่างภาษาก็จะถือว่าสำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ฮานากามากคือแบบไม่มี วันใดเลยนะคะ ที่จะมี โชคมีลาภในการเสี่ยงโชค แต่ว่ามันก็ต้องมีสิคะ เพราะว่ามันยังไงซะคนใน7วันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีเลย เราจะมาเปิดเพิ่มอีก วันละ2ใบนะคะ เผื่อแล้วต้องดูให้ได้ว่ามันจะต้องมีนะคะ วันละ2ใบนะคะอาทิตย์จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์โอเค วันอาทิตย์ก่อนเลย วันอาทิตย์ก็ไม่มีอีกแต่ท่านต้องการความเป็นอิสระ คือเหมือนกับตอนนี้ท่านน่ะโดน คือต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าตัดสินใจอ่ะเพื่อที่จะ หยุดอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นอิสระถ้าท่านเลือกในการที่จะเป็นอิสระท่านก็ ตัดสินใจเลยก็คือมันมีอยู่2ทางคือจะอยู่หรือจะไปแค่นั้นนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ดูซิจะมีการ โชคดีไหมจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็ไม่มีเหมือนกัน ดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ ท่าน เหมือนกับ อยู่ในช่วงที่ว่า เขาเรียกว่า จริงๆแล้วคืออยากให้ท่านสงบปากสงบคำคือคนเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับท่าน ค่อนข้างที่จะวิตก ในความเหมือนกับว่า เนี่ยเดวิลขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีสิ่งพันธนาการคือเหมือนกับท่านโดนอะไรที่แบบ ผูกพันจนที่ท่านไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรได้เหมือนกับ มันเหมือนคาอยู่อะไรเงี้ยแบบจะ เอายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าเนี่ยมีโซ่ตรวนคล้องอยู่คือ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าขอให้ท่านมีสติละมุนละม่อมนะคะก็คือใช้เขาเรียกว่า ความอ่อนโยน สยบ ความกร้าวหรือว่าความ อะไรที่มันดุดันหรืออะไรเงี้ยคือ เหมือนกับให้ท่านอ่อนลงคือนิ่มนวลขึ้นหรืออะไรขึ้นมันก็จะทำให้เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเหมือนกับว่า มันรู้สึกแบบ มีพันธนาการหรืออึดอัดหรือมันก็จะเบาๆลงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ตกลงไม่มีโชคนะคะรอบ2ก็ยังไม่มี ต่อมาวัน อังคาร วันอังคารก็เกี่ยวกับงานแล้วก็เหมือนกับการแบบ อาจจะเป็นการงานที่ท่านแบกรับภาระมามันเสร็จสิ้นลงละแล้วท่านเหมือนกับได้มีการเฉลิมฉลอง เพื่อที่จะให้ได้สิ่ง คือแบบมีความสุขใจเกิดขึ้นในงานการที่แบบโอ้มุมานะมานั่งตั้งนานแล้วแบบตั้งอกตั้งใจทำงานหนักสาหัสสากรรจ์แล้วมันเหมือนกับว่าโอเคมันจบแล้วได้เฉลิมฉลองอันนี้ก็ยังไม่มีอีกนะคะวันอังคารยังไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาสักใบเลย โอเควันพุธ วันพุธก็เกี่ยวกับเรื่องการหมุนเงินหมุนทอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าโชคเกี่ยวกับโชคลาภแต่ว่าท่านมีความคล่องตัวหมายถึงมีความเก่งในเรื่องการ โยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินเงินทองของท่านเนี่ยค่ะ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยเหมือน การงานของท่านที่ลงทุนลงแรงไป มันประสบผลสำเร็จมันเหมือนกับว่ามันงอกเงยมันเริ่มที่จะได้รับ ผลตอบแทนนะคะ เพื่อที่จะ เหมือนกับว่าได้เป็นกำไรหรือเป็น มี งอกเงยขึ้นนะคะเงินทุนหมุนเวียนดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่มีโชคลาภเหมือนกันแต่ก็คือการงานก็ดีนะคะ ต่อไปวันพฤหัส วันพฤหัสก็ยังไม่มีไพ่เหรียญออกมาอยู่ดีนะคะ ก็คือจะเป็น ไพ่ความรักแล้วก็เหมือนกับว่ามันมีการลังเลว่า เนี่ย ข้างหลังไงเห็นนะถ้วยมันก็ยังตั้งอยู่แต่ข้างหน้าในถ้วยล้มแล้วก็เลยคิดว่าอ้าว ตกลงจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังดีก็คือเหมือนกับว่าความรักมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกแบบจริงๆแล้วเนี่ย รักคือมันเป็นคู่รักที่มีความ happy ending กันอยู่แล้วคือแบบมีความสุขกันอยู่แล้วอะแต่ว่าเหมือนกับตัวท่านเองก็คิดมากว่าเฮ้ย มันไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอเดินหน้าเห็นไหมคะว่าถ้วยข้างหน้ามันล้มซึ่งถ้วยข้างหลังก็ดีแสดงว่ารักครั้งเก่ามันก็ยังคงดีอยู่สำหรับท่านนะคะ ที่เกิดวันพฤหัสนะคะก็ยังไม่มีไพ่การเงินขึ้นมาเลย ต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์ ถามว่านี่มันใช่ไพ่การเงินไหมมันก็คือ Page of Pentacles ขึ้นมาเหมือนกับว่าท่านคิดหวังเรื่องเงิน นะคะเหมือนกับว่าก็จะได้เงินแต่ว่ามันเป็นเงินที่ ได้จากงาน ที่ท่านทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจออนไลน์หรือว่าการค้าขายออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ท่านน่ะ กำลัง เขาเรียกมีข่าวดีก็เกี่ยวกับเรื่องเงินที่จะได้รับ ในการทำธุรกิจหรืออาจจะเป็นออนไลน์เนี่ยค่ะหรืออาจจะเป็นแบบพวกยูทูบเบอร์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ ทำในส่วนของ งานในด้านของโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรายรับจากตรงนั้นมากกว่า ถามว่าเสี่ยงโชคชะตาหรืออะไรนี่มีไหม ก็ยังไม่มีอีกอยู่ดีนะคะ สุดท้ายแล้ววันเสาร์ โอ้ยวันเสาร์มันเป็น King of Cup มันก็คือเป็นราชาแห่งถ้วยนะคะแต่ก็ยังไม่มีเหรียญแล้ว The Sun มันก็เป็น เหมือนกับว่า ฟ้าหลังฝนเป็นพระอาทิตย์เจิดจรัสขึ้นมา อันนี้มันก็ไม่ได้สื่อถึงว่าโชคลาภนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คือคุณ ลงทุนลงแรงอะไรไปเนี่ยมันกำลังจะได้รับผลตอบแทนแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ สรุปนะคะ อันนี้มันก็คือไพ่ออกมาอย่างนี้ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็คือ ไพ่แต่ละวันนะมันไม่มีเลยทั้งที่เปิดซ้ำออกมาเป็นใบที่2ก็อีก2ใบทั้งหมดก็คือแต่ละวันเป็น5ใบก็ยังไม่มีวันไหนที่มี ไพ่เหรียญขึ้นมาเลยนะคะเราก็เลยสรุปว่า ก็คือในช่วงระยะเวลาวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ วันใดก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไป ดวงของท่าน มีแบบสามารถที่จะถูกรางวัลลอตเตอรี่หรือว่าอะไรได้ของท่านก็คือถือว่าเป็นโชคลาภของท่านจริงๆ เพราะว่าในไพ่เองมันไม่ออกมาเลยจริงๆ แม่หมอก็หมดปัญญา เพราะว่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าโอ้โหมันเนี่ยไพ่ออกมาทั้งหมดเนี่ย5ใบ5 7 7 5 3 5ใช่ไหมคะ35ใบเนี่ย มันไม่มีไพ่แบบ การเงินเด่นชัดออกมาเลย สักวันนะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นก็เลยก็ไปตามดวงกันก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่าน มีแบบ โชคฟลุกๆนะคะ ถูก หวยถูกลอตเตอรี่กันบ้างนะคะ ถึงแม้จะไม่มีดวงขึ้นที่ไพ่ณวันนี้ที่ทำนายทายทักไป แต่ยังไงก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ